พบกับ สี่ เรื่องราวชีวิตจริงจาก สี่ ภูมิภาค กับเส้นทางการพัฒนาคนผ่านการสร้างอาชีพ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการพึ่งพาตัวเองในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ที่นี่เรามีสินค้าชนเผ่าที่สวยงาม มันแลกด้วยน้ำตาและความเสียใจ
ตั้งแต่น้อยข่อยก็อยู่กับงานทอเสื่อของแม่ จนตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข่อย
ใครๆก็พูดว่าฝีมือแม่บ้านนิปิสกุเล่อร่อยที่สุด เป็นเครื่องแกงที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีความหมายและมีคุณค่า
ทั้งอาจารย์และเพื่อนๆ ให้กำลังใจแอนมากๆเลยค่ะ
นี่ตัวตาพิการกายแต่ใจไม่เคยพิการ
ติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube ทุนพัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน
เราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง